คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ผมเชื่อว่าหลายคนคงยังคงอินกับบรรยากาศการแข่งขันที่ร้อนระอุ และเสียงเชียร์ที่กึกก้องในสนามแข่งขันอยู่แน่ๆครับ เลยต้องบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศมันสุดยอดจริงๆครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือเสียงชื่นชมจากชาวต่างชาติ และ FIVB ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งยืนยันว่าประเทศไทยเรานี่แหละครับ โดดเด่นที่สุดในการจัดงานมหกรรมวอลเลย์บอลระดับโลกในครั้งนี้
ฟังดูน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ได้ยินมาว่ายอดผู้เข้าชมรอบแบ่งกลุ่มของเรานี่ถล่มทลายมากๆเลยจริงไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ยอดผู้เข้าชมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบแบ่งกลุ่มจาก 4 จังหวัดที่เราเป็นเจ้าภาพทั้งกรุงเทพ นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต รวมกันพุ่งสูงถึง 125,440 คน คิดเป็นค่าเฉลี่ย 2,613 คนต่อนัดเลยนะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามจริง ๆ ครับ
เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ แสดงว่าความ fever ของวอลเลย์บอลในไทยยังคงแรงดีไม่มีตกเลยนะคะ แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเราได้รับการชื่นชมขนาดนี้คะ
มีหลายปัจจัยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านวอลเลย์บอลอย่างจีน ญี่ปุ่น บราซิล หรือแม้แต่อิตาลี ต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมในทุกๆ ด้านสำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้ขนาดนี้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ แล้วเรื่องการต้อนรับและการดูแลนักกีฬาของเราเป็นยังไงบ้างคะ ได้ข่าวว่าเราดูแลนักกีฬาต่างชาติอย่างดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเทศไทยเราต้อนรับอย่างอบอุ่น และใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ใช่แค่เรื่องสนามแข่งขันเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการจัดเตรียมอาหารที่พักเครื่องดื่ม และสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ไทยเราเตรียมไว้ให้นักกีฬาวอลเลย์บอลทุกคนอย่างดีเยี่ยมทำให้นักกีฬาต่างชาติรู้สึกประทับใจและมีความสุขกับการแข่งขันในบ้านเรามากๆเลยครับ
นอกจากเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกแล้ว ยังมีอะไรที่ทำให้การจัดงานของไทยเราโดดเด่นเป็นพิเศษอีกไหมคะ
แน่นอนครับ ไทยเรายังได้มีการจัดแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยโชว์เพื่อให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสถึงศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราอีกด้วย และที่น่ารักไปกว่านั้นคือในช่วงพักเบรก นักตบสาวจากโดมินิกันถึงกับฟ้อนตามน้องๆ นักเรียนที่มาแสดงระหว่างพักเซตเลยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย
เป็นการผสมผสานกีฬาเข้ากับวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงได้ชื่นชมขนาดนี้ค่ะ แล้วมีเสียงสะท้อนจากชาวต่างชาติโดยตรงที่ส่งเข้ามาถึงเราบ้างไหมคะ
มีเพียบเลยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างมาให้ฟังบางส่วนนะครับ อย่างความเห็นแรกจากชาวบราซิลท่านหนึ่งกล่าวว่า สวัสดีคนไทย เราดีใจมากที่ได้เห็นคุณต้อนรับนักกีฬาของเราอย่างอบอุ่นอย่างที่ไม่มีที่ไหนมาก่อน ฉันดีใจมากที่ได้เห็นคุณจัดงานได้ดีเยี่ยมขนาดนี้ ฉันหวังว่าคุณจะจัดงานแบบนี้ตลอดไปนะ จากใจชาวบราซิล
ฟังแล้วชื่นใจแทนคนไทยทุกคนจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าเราได้ใจแฟนวอลเลย์บอลจากบราซิลไปเต็ม ๆ เลยนะคะ แล้วจากชาติอื่น ๆ ล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
มีครับ อีกท่านหนึ่งกล่าวว่าคนไทยนี่เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก เราได้เดินทางมากับนักกีฬาของเรา และใช้เวลาเดินทางมายังประเทศไทยราว 4 ชั่วโมง เพื่อบินมาที่นี่ในสนามของการแข่งขันนะ มันตื่นเต้นและเร้าใจมาก ซึ่งคนไทยพวกเขาจะเชียร์กันอย่างเต็มที่ แต่พอเวลาเกมจบลง พวกเขาก็จะเป็นกันเอง นี่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาและความเป็นมิตรของคนไทยเราครับ
เป็นคำชมที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจจริง ๆ ค่ะ แล้วในมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลที่ตามมาเชียร์ทีมตัวเองถึงขอบสนามล่ะคะ พวกเขาประทับใจอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
มีท่านหนึ่งบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งแน่นอนเราเดินทางมาถึง และก็ได้เข้าที่พักแล้ว วันนี้เราก็จะเดินทางเข้าไปดูที่กรุงเทพเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าเราก็เสียใจนะที่เขียนจะได้ตกรอบไปแล้ว แต่จากที่ฉันได้ดูจากการถ่ายทอดสดของพวกเขา ทีมชาติไทยก็มาถึงในโจทย์นี้ได้ ก็ถือว่าคุณเก่งมาก แต่ที่ฉันประทับใจมากที่สุดเลยคือ การจัดเตรียมงานต้อนรับนักกีฬาทุกคน ฉันดีใจมากที่ได้เห็นคนไทยออกมาต้อนรับนักกีฬาของเราอย่างอบอุ่นมากมายขนาดนี้ คุณคือนางฟ้าในใจของเราประเทศไทย ฟังแล้วซึ้งเลยนะครับ
แล้วมีอีกหนึ่งคำที่ต่างชาติชื่นชมว่า คุณคือนางฟ้าในใจของเราประเทศไทยนี่ เป็นคำพูดที่ทรงพลังมากเลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความประทับใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้วเรื่องการพัฒนาวอลเลย์บอลไทยในอนาคตล่ะคะ มีมุมมองจากชาวต่างชาติอย่างไรบ้างคะ
มีความเห็นที่น่าสนใจจากท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าจำได้ว่าญี่ปุ่นเคยสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับวอลเลย์บอลมาแล้ว 30-40 ปีที่แล้ว ชื่อเรื่องยอดหญิงวอลเลย์บอล จนปัจจุบันเป็นทีมแนวหน้าของโลกน่าชื่นชมมาก และอีกไม่นานฉันคิดว่าประเทศไทยของคุณก็น่าจะขยับขึ้นมาเป็นแนวหน้าอย่างญี่ปุ่นนะ ฉันรอชมพวกคุณอยู่ เป็นกำลังใจและแรงผลักดันที่ดีเยี่ยมเลยครับ
เป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ดิฉันก็หวังว่าวอลเลย์บอลไทยจะก้าวขึ้นเป็นแนวหน้าของโลกได้ในเร็ววันเช่นกัน แล้วยังมีเสียงจากแฟนชาติอื่นอีกไหมคะ
มีครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากซาร่าจากสหรัฐอเมริกาที่กล่าวว่า ฉันติดตามวอลเลย์บอลมาหลายปี และฉันต้องบอกว่าการจัดการแข่งขันในประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตั้งแต่สนามแข่งขันที่ทันสมัย การจัดที่นั่งที่สะดวกสบาย ไปจนถึงบรรยากาศในฮอลล์ที่เต็มไปด้วยพลังงาน แฟนๆ ชาวไทยมีความกระตือรือร้น และให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น มันทำให้การชมการแข่งขันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำจริง ๆ
ฟังแล้วก็ภูมิใจแทนคนไทยทุกคนนะคะ คุณเคนจิจากญี่ปุ่นก็กล่าวชื่นชมในความใส่ใจรายละเอียดของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เคนจิกล่าวว่า ฉันประทับใจมากกับความใส่ใจในรายละเอียดของทีมงานไทย ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกวางแผนมาอย่างดี ตั้งแต่การขนส่งผู้เล่นและเจ้าหน้าที่ ไปจนถึงการจัดตารางการแข่งขันที่ราบรื่น ไม่มีอะไรที่ดูเหมือนจะผิดพลาดเลย นอกจากนี้อาหารไทยก็อร่อยมากและคนไทยก็เป็นมิตรสุดๆ ฉันอยากกลับไปอีกครั้ง
การได้รับการชื่นชมแบบนี้ทำให้เรามีกำลังใจที่จะพัฒนาต่อไปเลยนะคะ แล้วเรื่องบรรยากาศการเชียร์ของเราล่ะคะ คุณมาเรจากบราซิลมีอะไรจะบอกเราบ้างคะ
คุณมาเรียบอกว่า ฉันรู้สึกทึ่งกับวัฒนธรรมการเชียร์ของคนไทย พวกเขาสร้างบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยสีสัน ไม่ว่าทีมไหนจะลงแข่งขัน แฟนๆ ชาวไทยก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เสียงเชียร์ที่กึกก้อง และการแสดงออกถึงความรักในวอลเลย์บอลนั้น เป็นสิ่งที่หาได้ยากในประเทศอื่น นี่คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันในประเทศไทยมีความพิเศษ นี่คือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของแฟนวอลเลย์บอลไทยเลยครับ
จริงค่ะ บรรยากาศการเชียร์ของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความปลอดภัยและการเดินทางล่ะคะ คุณลูคัสจากเยอรมนีมีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
ลูคัสกล่าวว่า เราเดินทางมาชมการแข่งขันในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และฉันรู้สึกประทับใจกับทุกอย่าง ตั้งแต่ความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยม การคมนาคมที่สะดวกสบาย และการต้อนรับที่เป็นมิตรของคนไทย ฉันไม่เคยรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายเท่านี้มาก่อนในระหว่างการเดินทางไปชมการแข่งขันกีฬา ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างดีเยี่ยม นี่คือสิ่งที่เราใส่ใจเป็นพิเศษครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะความปลอดภัยและสะดวกสบายคือหัวใจสำคัญของการจัดงานระดับโลก แล้วคุณเอเลนาจากอิตาลีล่ะคะ ประทับใจอะไรเป็นพิเศษคะ
เอเลนาบอกว่า ฉันชอบที่ประเทศไทยมีการผสมผสานระหว่างการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นทำให้มีโอกาสได้สัมผัสกับประเทศไทยในอีกแง่มุมหนึ่ง ไม่ใช่แค่การชมกีฬาเท่านั้น แต่ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีอาหารและผู้คนอีกด้วย เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าจริง ๆ